สตีเวนฟูลตันกำหนดขึ้นชก 25 ตุลาคมนี้ โดยล่าสุดนั้นศึกชิงแชมป์โลกในรุ่นจูเนียร์ไลท์เวทระหว่างสตีเฟนฟูลตันเจ้าของแชมป์ในรุ่นเฟเธอร์เวทและทางโอซากีฟอสเตอร์เจ้าของเข็มขัดในรุ่น 130 ปอนด์ของ WBC จะเป็นคู่เอกในรายการ Pay-Per-View Premier Boxing Champion ในวันที่ 25 ตุลาคมนี้ ณ MGM Grand ในลาสเวกัส โดยแหล่งข่าวยืนยันมาจาก Boxing Scene เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาสำหรับทางฟูลตันแชมป์คนใหม่ของ WBC สถิติการชกของเขาชนะ 23 ครั้งชนะน็อก 8 ครั้งเขาแพ้ 1 ครั้ง ฟูลตันมาจากฟิลาเดลเฟีย เขาจะขึ้นชกกับทางฟอสเตอร์ ซึ่งมาจากโอไฮโอ สถิติการชกของฟอสเตอร์ชนะ 23 ครั้งชนะน็อก 13 ครั้ง เขาแพ้ 3 ครั้ง ซึ่ง 2 เดือนหลังจากที่การแข่งขันนัดรีแมตช์ในเดือนสิงหาคมที่วางแผนไว้แต่ถูกยกเลิกไประหว่างการชกของทางโจวันต้าแทงเดวิดเจ้าของเข็มขัดในรุ่นไลท์เวทและทางลามอนโรสนั้นฟอสเตอร์และฟูลตันจะมีการแข่งขันที่ไม่เหมือนใครโดยมีนักชกมาจากท็อปแรงนั่นก็คือฟอสเตอร์และฟูลตันมาจาก PBC ซึ่งเป็นผู้จัดสตีเฟนฟูลตันเขาคว้าแชมป์โลกได้ในเดือนกุมภาพันธ์ด้วยการเอาชนะแบรนดอนฟิกเกอรัวผู้ครองแชมป์ในขณะนั้นสำหรับศึกนี้จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในวันพุธนี้ณลอสแอนเจลิสนั่นเอง